มีวิธีปฏิเสธคนยังไง อันดับแรกก่อนที่เราจะไปดูว่าเป็นใครก็ตามนะ เราดูตัวเราก่อน สมมติว่าเรารู้สึกว่าเราอะไม่ได้ enjoy ที่จะทำสิ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าไม่ enjoy ที่จะไป แล้วเขาชวนเราให้เราปฏิเสธได้ทันที เป็นการปฏิเสธที่รักษาน้ำใจ อย่างเช่น สมมติว่าเขาชวนเราแบบเออแกเพื่อน อันนี้ feel เพื่อนแล้วกัน แกไปกินเหล้าไหมร้านนี้เปิดใหม่ เราไม่ชอบกินเหล้า ก็แกไปดื่มกันเลย เอาไว้มีโอกาสหน้าที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยชวนเราได้นะ เราเรา enjoy กับตรงนั้น และไม่ว่าเขาจะใส่สองใส่สามว่าเฮ้ยนานๆที่อะไรอย่างเงี้ยเรายืนการไปเลยค่ะว่าเราไม่โอเคที่จะไป ไปก็น่าจะไม่สนุกสักเท่าไหร่ พูดไปได้เลยเต็มที่ ไม่ว่าผลลัพธ์จะมาเป็นยังไง เอาความรู้สึกตัวเองไว้ก่อน ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเพื่อนเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าดีนะ เพื่อนกลุ่มนั้นก็ไม่ได้ผิด เราก็ไม่ได้ผิด แต่ถ้าเป็นการปฏิเสธในเรื่องงานเนาะ อย่างเช่น เราทำงานของเราอยู่หัวหน้าเดินมาสั่งว่าทำอันนี้ให้หน่อย งานด่วนที่เราก็ต้องถามหัวหน้าก่อนว่ามันด่วนแค่ไหน พอดีหนูกำลังทำตรงนี้อยู่ค่ะ แจ้งได้เลย ไม่ใช่ว่าอ๋อค่ะ แล้วก็เอามาทำแล้วงานตัวเองโหลด อ่ะอย่างนี้ไม่ได้ เพราะอะไรมันกลายเป็นว่าเรากำลังทำงานให้หัวหน้าโดยที่เราไม่ได้อธิบายหัวหน้าเลยว่าเราทำงานตรงนี้อยู่นะ เราสามารถอธิบายได้นะคะ เราปฏิเสธได้ เพราะจริงๆแล้วมุมหัวหน้าเขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ปฏิเสธได้ปฏิเสธเลยค่ะ บอกได้อธิบายได้ทุกอย่าง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องคิดไปเองว่าจะไม่มีใครโอเค และถึงใครไม่โอเค ก็ปล่อยให้เป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา